สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ วันนี้เรามาถ่ายคลิปครับหลวงพ่อปานทรงนกครับ ทรงนกนี่มีหลายแม่พิมพ์นะครับ หลากแม่พิมพ์ครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับ องค์นี้เป็นฐานเขียงครับ ฐานเขียงสองชั้นนะครับ ครับ พุทธลักษณะมันจะไม่เหมือนกันทุกองค์ครับ ต่างพิมพ์ต่างแม่พิมพ์ครับ องค์นี้เป็นคล้ายๆ บัวฟันปลานะครับ ครับ นกตัวผอมครับ นี่ตัวอ้วนครับ ตัวสมบูรณ์ครับ นี่ตัวผอมหน่อยครับ ตัวเล็กหน่อยครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่คือหลวงพ่อปานทรงนกครับ มันมีหลากแม่พิมพ์นะ หลายแม่พิมพ์มากนะครับ ทรงนกนี่ครับ ครับ ตามที่ผมเจอไม่ต่ำกว่า5 6 7แม่พิมพ์นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ พิจารณาด้วยนะครับ ข้อควรสังเกตที่สำคัญที่สุดก็คือท่านต้องดูนะครับ ต้องไม่บี้แบนนะครับ หน้าอกครับ เข่าครับ นี่ครับ หน้าครับ อกเข่าครับ ต้องไม่มีแบนนะครับ คนละพิมพ์ก็ได้ครับ แต่ไม่ใช่มีพิมพ์เดียวนี่แล้วบอกว่าเห็นพิมพ์นี้แล้วบอกของก๊อปนะของเก๊นะครับ ไม่ใช่นะครับ มันแท้ทั้งคู่เลยครับ ถูกครับ คนที่เขาเล่นเขามีสร้าง story ท่านต้องพึงระวังด้วยนะครับ เพราะ story ทุกวันนี้มันมีแปลกๆนะครับ ชมได้ฟังอย่างเข้าใจครับ เห็นไหมครับ มันจะแตกต่างกันไปครับ คนละแม่พิมพ์ครับ หลากแม่พิมพ์นะครับ นกนี่ครับ หลายแม่พิมพ์ครับ ตามที่ผมเจอไม่ต่ำกว่า5 6 7แม่พิมพ์นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ มันจะแตกต่างกันไปครับ แม่พิมพ์ไม่เหมือนกันนะพระมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ข้อสำคัญที่สุดต้องนวลครับหนึกนุ่มนวลครับ เห็นไหมครับ ท่านดูความนวลออกไหมครับ ครับ ท่านดูความนวลออกไหมครับ ดินนวลนะครับ เหมือนเราทาแป้งนะครับ ครับ อันนี้เป็นโมเลกุลนะครับ เป็นนวลนี่ครับ ไม่ใช่แป้งนะครับ ไม่ใช่แป้งที่ทาหน้านะครับ เป็นโมเลกุลดินครับ พระมัน100 กว่าปีครับ 120 ปีขึ้นนะครับ ครับ เห็นไหมครับ บัวสองชั้นครับ มีเส้นขีดด้วยครับ บัวสองชั้นแล้วมีเส้นขีดเลย ฐานสองชั้นครับ มีเส้นขีดด้วยนะครับ ดูและชมครับ อันนี้ครับ เห็นไหมบัวฟันปลาครับ ครับ ฐานฟันปลาบัวฟันปลาครับ ออกตัวย่อมหน่อยครับ ผอมครับ ดูครับ แท้ทั้งคู่ครับ ครับ ข้อสำคัญต้องนวลนุ่มครับ มีว่านเม็ดแดงนะครับ ผ้าว่านหลุดตรงนี้นะครับ หลุดในเนื้อนะครับ แดงๆนี่อยู่ในเนื้อนะครับ หาให้เจอนะครับ เม็ดแดงๆว่านหลงมะขามนะครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ พระอุดรูที่นี้ต้องเต็มนะครับ ถ้าไม่เต็มเขาก็ไม่ค่อยมีราคาแล้วครับ ครับ ระวังนะครับ พวกที่หยอดกาว2ตัน กาว2ชนิดหยอด คนก็หากันแล้วหยอดนะครับ แข็งๆครับ ทื่อๆครับนี่นุ่มครับ ไม้เขี่ยไม่ได้นะครับ เขี่ยแรงๆหลุดนะครับ ครับ เขาอุดผงแล้วก็หยอดน้ำผึ้งเข้าเตาความร้อนครับชมและฟังอย่างเข้าใจครับต้องมีว่านเม็ดแดงนะครับว่านดอกมะขามครับ ดูและชมอย่างเข้าใจนะครับ พระตรงนี้มีหลากหลายฝีมือนะครับเห็นไหมครับสีจะไม่เหมือนกันนะครับ ครับองค์นี้สีขาวนวลครับ พิกุลอ่อนครับอันนี้สีแดงๆเข้มๆหน่อยครับแดงอ่อนๆครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ดูและชมพุทธลักษณะครับเห็นไหมครับฝาอุดรูเขาจะต้องมองเห็นนะครับพระทุกองค์ ของแท้จะต้องมองเห็นแต่ทุกองค์เกือบทุกองค์ครับทุกองค์ด้วยซ้ำด้วยครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ถ้าหลับๆเตี้ยๆอยู่ในพระสี่เหลี่ยมเสมอเสมอกันเนี่ยตัด เสมอไม่ใช่นะครับน่าจะสอบกว่าข้างหลังนะครับข้างหลังจะบานกว่าเล็กน้อยครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ครับ นี่ครับผมหมุนให้ท่านดูครับหมุนให้ทุกมุมกล้องให้ท่านดูครับ ดูครับ ดูและชมไปด้วยกันครับพิจารณาไปด้วยกันครับ ช่วยกันครับใครมีอย่างนี้เอามาลงครับ แท้แน่นอนครับ ครับไม่ใช่แท้แต่ผมถืออยู่นะครับ อยากจะชมองค์จริงก็เชิญนะครับ ที่จังชั่นตึกแดงครับชั้น2ครับห้อง141ครับ มาชมองค์จริงได้นะครับ พระนี่ยังพอจับต้องได้ครับเพราะทรงนกเนี่ยมันมีเยอะครับ ผมก็เก็บไว้หลายองค์ครับ ครับ ไม่ได้แพงมากครับไม่ได้เป็นหลักแสนนะครับเป็นแค่หลักหมื่นต้นๆนะครับกี่หมื่นก็เราก็คุยกันนะครับ ครับถ้าสวยๆก็ กี่หมื่นก็คุยกันครับ ถ้าไม่สวยก็หย่อนไปก็ถูกครับ ครับถ้าใช้พุทธคุณสวยไม่สวยมันก็เหมือนกันแหละครับ ถ้าใช้พุทธคุณนะครับ นอกจากว่าจะอยากได้ของสวยเท่านั้นจึงจะต้องจ่ายแพงอีกนิดนึงครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจนะครับ ครับ สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดไม่ใช่หรือไม่ท่านต้องพิจารณาด้วยครับ ผมไม่ได้ให้ทุกท่านมาเชื่อผมนะครับ ผมสร้างคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อให้คนที่เขาอยากจะได้ของแท้ครับคนที่ชอบคลิปผมครับเขาได้พิจารณาครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดมันใช่หรือไม่ ถ้าใช่ท่านก็เล่นตามกันกับผมนะครับ ถ้าไม่ใช่ให้ปล่อยวางครับ ไม่ต้องมาคอมเมนต์นะครับ มีดีเอามาลงเลยครับชัดๆอย่างนี้ถ่ายชัดๆอย่างนี้ครับใกล้ๆกล้องให้ดูครับอย่าไปถือรอบๆไกลๆเหมือน สร้างสตอรี่นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ผมไม่ได้เจาะจงไปด่าใครว่าใครนะครับ ผมพูดในมุมของผมเท่านั้นครับ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะครับ ผมทำคลิปนี้เพื่อให้ตั้งข้อควรสังเกตต่างๆให้ทุกท่านที่อยากได้ของแท้ได้พิจารณาครับ ได้พิจารณานะครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดมันใช่หรือไม่ ถ้าใช่เราก็มาเล่นตามกันนะครับ ถ้าไม่ใช่ให้ท่านปล่อยวางนะครับ ไม่ต้องมาคอมเมนต์ผมหรอกครับ ใครมีดีเอามาลงครับ ไม่ต้องมาคอมเมนต์ครับ ครับถ้าชอบคลิปผมก็ดูครับไม่ชอบคลิปผมไปดูช่องอื่นนะครับ เชิญนะครับ ครับ ไอ้มนุษย์ประหลาดทั้งหลายนี่มันมีเยอะนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจนะครับมนุษย์ประหลาดมันเยอะนะครับ ครับ ดูดีๆครับ เก่งแต่ปากนะครับแต่ความจริงไม่มีครับ ถ้ามีจริงอย่างนี้เอามาลงครับชัดๆอย่างนี้ครับถ่ายใกล้ๆกล้องให้เขาดูครับ ให้คนเขารู้ครับ ว่าใครพูดจริงใครพูดเท็จครับ โอเคไหมครับ ครับสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดไม่ใช่หรือไม่ท่านพิจารณาด้วยนะครับ ท่านที่เป็นสมาชิกผมไม่ได้ให้ทุกท่านเชื่อผมนะครับ ครับ พิจารณาจากสติและปัญญาของท่านเองครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดมันใช่หรือไม่ ถ้าใช่เราก็มาเล่นตามครับไม่ใช่ท่านปล่อยวางนะครับ ครับมาชมด้านหลังครับ เห็นไหมครับความแตกต่างครับ ท่านดูที่ครับความแตกต่างครับ นี่ครับ เส้นนูนอาจจะเห็นน้อยนะครับ เพราะเขาอาจจะกดไปด้านหน้ามากกว่าด้านหลังครับมันจึงนูนน้อยครับดูครับนี่รอยกดครับโมเลกุลดินครับเห็นไหมครับผ้าว่านหลุดครับ ดูนะครับ ความนุ่มครับหนึกนุ่มนวลครับ โมเลกุลดินเขาคุมอยู่ครับผ้าร้อยกว่าปีครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดใช่ด้วยไหมพิจารณาด้วยครับ ครับ ถ้าอยากจะได้ก็ศึกษาเรียนรู้ก่อนนะครับ ครับศึกษาเรียนรู้ก่อนก็ได้นะครับ ยังไม่สายเกินไปแล้วครับพระยังพอมีในตลาดอยู่ครับ ครับ แต่มันก็จะหายไปมั่งเยอะแล้วครับสวยๆที่เดิมๆสวยๆน่ะหายครับ อยู่กับมีบ้านผู้มีบารมีเขาไม่ออกมาใครดูแล้วครับ เพราะเขารู้ว่าวงการนี้เป็นอย่างไร ครับเขามีความจริงเขาเล่นกันมานานก่อนพวกเราเลยครับ เขารู้ดีครับ ครับ ผมสะสมมานี่ก็หลายสิบปีแล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งสะสมนะแต่ก่อนไม่แพงนะครับ ครับหลักพันหลักพันกลางๆพันปลายๆครับ หลักร้อยแก่ๆครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ครับมาชมด้านข้างครับ นี่ครับ ผมถ่ายให้ดูข้างๆครับ นี่ครับพระเขาจะแตกต่างกันนะครับ ถ้าเป็นพระโรงงานจะเป็นแบบเดียวแล้วครับแข็งกระด้างกระด้างครับแข็งแข็งครับ ทื่อๆครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับนี่ครับข้างหน้าเขาจะสอบกว่าข้างหลังนะครับ ทุกองค์ครับดูนะดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ พิจารณาอย่างละเอียดนะครับ ครับ และพิจารณาด้วยกันครับ ผมไม่ได้ใครเชื่อผมนะครับ ให้เชื่อในสัจธรรมครับความเป็นจริงนี่ครับท่านต้องพิจารณาอย่างมีสตินะครับ ครับได้ปัญญาครับการพิจารณาครับ ผมคิดว่าทุกท่านก็คงจะมีปัญญาด้วยกันนะครับ แต่อย่าเอาหูฟังเสียงเล่นนะครับ ไอ้พวกฟังเอาหูฟังเสียงเล่นนี่แหละ มันพิจารณาไม่ได้หรอกครับ คือเขาฟังอย่างเดียวครับ ครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ผมไม่ได้ไปด่าใครไม่ดูถูกใครนะครับ ผมพูดโดยรวมครับ อย่าเล่นพระด้วยหูครับ ถ้าเล่นพระด้วยหูแก่เฒ่าก็ให้คนอื่นจูงอยู่ดีครับ ครับ ครับ ฟังครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ครับ อย่าเล่นพระด้วยหูนะครับ เล่นโดยการใช้สติปัญญาในการพิจารณาครับ ว่าสิ่งที่ใครพูดเนี่ยมันแท้มันจริงมันเท็จ ผมเข้าใจว่าท่านทุกท่าน มีสติปัญญาในการพิจารณาและ ตั้งข้อสังเกตส่วนตัวของท่านเองได้นะครับ ผมเข้าใจอย่างนั้นนะครับ ความเข้าใจของผมนะครับ เป็นส่วนตัวครับ ผมไม่ได้ไปด่าว่าใครหรอกครับ ไม่ได้ไปดูถูกใครหรอกครับ แต่ท่านต้องเล่นพระอย่างมีสตินะครับ ก่อนจ่ายสตางค์ครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ สวยไหมครับ นี่ครับ ดูเข้าใจได้ครับ นวลหนึกนุ่มครับ นี่บัวพันปลาครับ เห็นไหมครับ ครับ อันนี้บัวสองชั้นขีดนะครับ นี่เป็นบัวพันปลาครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ เห็นไหมครับ การแตกต่างกันไปมันก็มีเป็นพุทธศาสนาที่แตกต่างกันนะครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ เรียนรู้อย่างเข้าใจนะครับ ศึกษากันอย่างเข้าใจครับ พระต้องหนึกนุ่มนวลนะครับ ครับ ครับหนึกนุ่มนวลครับ สวยครับ คราบว่านเม็ดแดงต้องมีนะครับ ในองค์พระทุกองค์นะครับ ท่านต้องหาให้เจอนะครับ จึงจะปลอดภัยครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ นี่ครับพระผมชอบอยู่ใกล้ๆกล้องให้ท่านดูให้ท่านชมครับ ท่านจะได้พิจารณาได้ครับ พิจารณาอย่างมีสติครับ ก่อนจ่ายสตางค์นะครับ อยากจะชมองค์จริงมาเชิญนะครับ อยู่ที่จังชั่นตึกแดงครับ เขตสวนจตุจักรครับ ติดสถานีบางซื่อครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ พิจารณาอย่างละเอียดนะครับ พระผมชอบอยู่ใกล้กล้องให้ท่านดูนะครับ ครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ ครับ สวยไหมครับ ใช่ไหมครับ ชัดไหมครับ สวยใช่ชัดคม กดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วคลิปต่อไปเราจะมาลงครับ เจี๊ยบ อุดร FC จาโรครับ สวัสดีครับ